สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ทุเรียนหน้านี่มันก็มีหน่วยคือกัน มาหาเบิ่งกับเพิ่น
แม่นไปข่อยไป
ของ ญาติพี่น้องเจ้าของนี่แหละ
เรื่องว่าให้เขาเจ้าปูเฮือน อื่นน่ะ
คันเจ้าสิไปเจ้าไปมื้อนี้เด้อเพิ่นสิไปหาหมอมื้ออื่น
อันมันคือเป็นหน่วยยามนี่นี่ มันเป็นได
โอ้ยอันมันหลงถีบหลงแดงก็แล้วตั้งสิเป็นบางต้นบางอย่างก็เป็นดอกไปนั่งไปเรื่อยๆแล้วก็เลยจงไว้
โอ้ยก็จงไว้เป็นบ่ อ๋อ
อีก
หน่วยใหญ่ทำได้นะ
เดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งก็สิได้ตัด
ใกล้สิได้กินยังเนี่ย
อีกประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้
มันได้3 เดือนแล้วนะ
มันเป็นเดือนใดนี่อันนี้
เดี๋ยวไล่มาที่3 เดือนก็เป็นช่วงข่อยป่วยพอดี
ไอ้อย่างนี้
เป็นดอกกันช่วง
ตุลาบ่
ดอกบานช่วงข่อยป่วย
ตุลาแต่เหรอ
ตุลาโอ้มันกันยา
กันยาเหรอเป็นกันยาเลย
เป็นกันยา
มันมีอีกว่านี่เป็นหน่วยนี่มีแค่นี้
หน้าฝนเลย
บ่มีสองหน่วยนี่
โอ้โหหน่วยใหญ่ตอนเนาะ
ก็มีอยู่หน่วยเท่ากับปั่นกันยังสองหน่วยอยู่ต้นไหนแน่ผู้เด่นสองหน่วยตัวเท่ากับปั่นก็งอแง่แง่
โอ้
โอ้ขายได้หลายบาทได้สองหน่วยนี่
บ่สมบูรณ์
ปลูกแรกๆนี่ใส่ปลูกใส่หยังขี้งัวขี้ควายใส่บน
ไม่ได้ใส่แล้วเขาบ่ให้ใส่
เอ้า
แต่บางทีมันแหลมออกมาเบิดข่อยย่านมันเป็นใบใจบ่ดีอยู่
อ๋อ
ให้เป็นดอกให้แน่ก็ไข่จังไง
โอ้ อันนี้เจ้าเฮ็ดสารมันบนเฮ็ดสารจักเดือนแล้ว
ฮอดวันที่11นี่2 เดือน
โอ้ เฮ็ดตั้งแต่พูดแล้วเจ้
จังว่าสิงดน้ำลงจัก
ช่วงสิเบิดฝนเนาะ
งดน้ำลงจักหน่อยนี่
คือฝนมันหลายโพดบ่มันค่อยเป็นแบบนี้
ย่านว่าฝนก็บ่ฝนหลายมันก็บ่หลายเด้ล่ะ
โอ้มันก็ตกพ่อปานนั้นน่ะเนาะ
นี่ไข่น้ำเกินบ่จังว่า
เอาน่ะต้นงามันน้อยๆนี่แน่มันนี่ตัดออกบ่นี่
ปลูกที่แรกเนี่ยเขาปลูกใส่ดินซื่อๆบอกว่าต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ปลูกที่ดินซื่อๆ บ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
โอ้ หดแต่น้ำมันเถอะ
ฮดแต่น้ำให้แต่น้ำกินอย่างเดียว
โอ้ ยาได้ยาขีดจังไหน
ยาคันบ่มีแมลงก็บ่ฉีด
โอ้ต้องเขาต้องเบิ่งแมลง
นี่ของป่วยฉีดบ่ถึงเหมือนเล็กน้อยมันฉีดบ่ถึงบอกว่าบ่ถึงบ่ถึงเขาก็ว่าถึงถึงเขาเถียง
โอ้
บ่ถึงเนี่ยมันก็
โอ้
เป็นการทูบไปเนี่ยมันแมลงกิน
โอ้ไม่ต้องคิดให้ถึงเนาะ
ฉีดยาบ่ถึง
มั
ฉีดยาบ่ถึงยอดเอายังไง
นจักปีแล้วคือต้นใหญ่ครับแท้
6 ปี
โอ้ จักปีมันเป็นหน่วยที่นี่
4 ปี
โอ้4 ปีเป็นหน่วยแสดงว่านี่ฝีมืออยู่เด้นี่ แสดงว่ามีแนว แบบว่าเฮ็ดดีนะ
กินมาละ2 ปีนี่
โอ้เป็นหน่วย2 ปีแล้ว
ปี
จักต้นก่อนนี่
150
โอ้ใหญ่เบิดสักต้นเลย
ปีอันมันก็ตายอยู่2 3 4 ต้นอยู่
ของคนเดือนเขาว่า5-6 ปีมันว่าท่านมีอย่างเดียว
4 ปีปีแรกก็หา600 โล
โอ้
ปีสองน่ะ4 ตันกว่า
โหได้หน่วยจักปีแล้ว
2 ปี
ได้4 ตันเลยว่าหัน
4 ตันเนี่ยบางหันรอบบางหัน
จักต้นก็ฮึ
มันเป็น50 กว่าต้น
โหไปแค่50 กว่าต้นหนึ่ง ง่าย
บ่ได้ทำหลายทำ50 กว่าต้น
โอ้แสดงว่ามีฝีมือได้นี่เนาะ
แล้วมันกับบ่มือปานไหนแล้ว
มือจั่วเขา6 ปีเขาท่านมีหน่วยกับมี
ต้นนี้ยังนี่
นะ
นี่ต้นหยังนี่
ไอ้ต้นหมากอะโวคาโดมันบ่เป็นหมากไปตัดถิ่มดู
โอ้มาคโดนี่บ่นี่
โอ้ต้นคาโดที่เขาปลูกกันที่แถวบ้านเฮา
เขาต้นนึง
บ้านเฮาเหอกันปลูกอยู่นี่แหละ <laughs> ไปซื้อเขากินแล้ววัดปลูกเองแซวเลย โอ้จะเกิดมันจะเป็นหน่วยบ่เนี่ยแต่ฝีมือมันนี่ยังบ่มีหน่วยยิน
เอาเม็ดปลูกต้นนี่มันเม็ดปลูก
โอ้เอาเม็ดปลูกบ่เอามันบ่ทันเป็นง่ายน่ะมั้งเม็ดปลูกอะ
ขนาดเป็นปานมันก็สิติดขวนเนี่ย
แม่นบ่
ติดขวนติดเรื่อยเนี่ย
โอ้ยต้นงามดีๆเนาะ
ตอนไปฮู้แล้วว่าแม่นมันเป็นใบมันสิออกแบบนี้แม่นบ่
เออ
อืม
เจ้าว่านั่นแม่นบ่
เออคันมันแหลมๆออกมามันก็เป็นใบแบบเป็นแขนงว่าไง
เขาต้องเอาออกบ่
มันก็เอาออกแล้วคันโดนไปคันบ่คันโดนก็บ่ออกแล้วมันขาด
โอ้เฮาราดสารนี่มันสิออกก้อนหมู่ก่อนเถอะ
เดี๋ยววงมันก็คือดอกจังนึงมันเกิดคือใบ
มันสิออกอยู่มันหลายเป็นมันต้องมีดอกนำแน่อันนี้มันกลมๆได้ล่ะนี่
ตัวกลมน่ะมันออกรู้ตัวแหลมๆนั่นที่
โอ้มันมีหลาย
ตัวกลมบางทีนี่มันเป็นดอกรู้ตัวกลมๆมัน
มันมีหลายแบบมันเถอะ
ตัวแหลมๆที่ข่อยเสียวๆข่อยย่านมันกลายเป็น
โอ้
มันสิเป็นแบบนี้นี่
ข่อยย่านตัวกลมๆแนวนี้อันนี้อยู่นี่ข่อยกลัวแต่ตัวแหลมๆมันข้างนอกแหลมมันจะเป็นใบ นักขี้เดียมอยู่นี่
อืม
เอาต้นหนึงของเขาข่อยก็เห็นเป็นแบบนี้เลยเฮ้ย
อืม
ปีแรกนี่โอ้ปีบางหันนั่นมัน
เฮ้ยมันแตกแบบนี้ล่ะ
เอาของเขามันแหลมมันก็เป็นใบ
เป็นใบด้วยเนาะ
เอออันนี้ของเพิ่นมันกลมกระหลาย
แนวนี่มันเป็นดอกนี่
ใส่แบบไหนเป็นดอก
นี่แหละกลมๆนี่เป็นดอก
แบบนี้บ่
เออคันออกแหลมๆนี่มันอยากเป็นดอก
นี่อันนี้ดอกอยู่นี่
แหลมๆอ่ะ
อันนี้ดอกอยู่นี่กลมๆนี่
เป็นแบบนี้
มันมีแหลมมันมีแหลมนำ
เจ้าสิบ่เป็นเศรษฐีบ่ต่อไป
โอ้ยโอ้ยมันติดแน่
ได้เยอะได้เยอะต้นงามต้นสมบูรณ์ไหม
เป็นเศรษฐีแห่งอยากเป็นของเขาแท้
ตาย
ทุกข์ก็เคยทุกข์ก็เคยทุกข์มาหลายแล้ว
เป็นเศรษฐีเด็กๆเนี่ยดิ
จะตายจะตายก่อน
เป็นร่องไว้เศรษฐี
โอ้งามอีหลีอ่ะ
ลูกเต้าไปใส่เบิด
ลูกคนหนึ่งกับบ้านทุ่มลูกเคยมันกับมาหดน้ำให้มันเจ้าได้ของมาเปิดได้แล้วมันก็มาหดต่อกับมันเปิดเมื่อ
โอ้สะอ่อนเพิ่นเฮ็ดได้อีหลี
สองคนประเทศที่นี่ก็ได้บ่
ผู้เดียวคนหนึ่งกรีดยาง
มันดินภูเขาไฟบ่เฮ้ยน่ะต้น
ไก่ดินภูเขาไฟในดินแดงนี่เขาก็เอิ้นดินภูเขาไฟ
โอ้เชิงสางไม่ดินจากมีดินจากแนว
แต่ของแนวนี้ดินขาวกับดินแดงนี่
โอ้ดินสาวอยู่ทั้งพุ่นเนาะทั้งบ้านพ่อข่อยเนาะ
เออ
นั่งอยู่ใจแต่
อ๋อ
ไปนั่งอยู่
ดินภูเขาไฟอยู่เชิงสางกับนี่เนาะ
ไปคนละทางไปคนละเส้น
ว่ามันมีดินถึงภูเขาไฟแต่อยู่ไอ้ศรีสะเกษนะ
ใบนี่ ตกใบ
มันก็สิมีหยังปนกันมาล่ะทั้งใบทั้งหน่วย
แถวนั้นว่าได้เฮ็ดสาร
ที่
จากคนเก่าไปน่ะ
โอ้เฉพาะแมนเฉพาะมันเฮ็ดใบเต็มอยู่
เฮ็ดจากแถวนี้ไปนี่
คันใบหมู่นี่มันแมงกินได้เนาะ
พอว่ามันออกมันคือเป็นปุ่มๆแหลมๆจังสีเขาคันมัน
อ๋อ
มึงสิมันก็ใครจะดีใจแน่อยู่บางอันน่ะที่คือจังมัน ออกแหลมๆน่ะมันเป็น
โอ้
เป็นใบเลยพี่
ย่านมันเป็นใบนะ
อันเขาปลูกแรกๆนี่จักมือให้น้ำหดน้ำที่นี่
ปลูกไม้น่ะ
เออปลูกแบบ
มือละเทือแล้วโลด
มือละเทียเลยเนาะ
แต่ให้หน่อยให้มือละเทือโลด
บ่ถึงว่าของ
ก็คือเอาหัวต้นกล้าเนี่ย
บ่ถึงว่าของข่อยอยู่บ้านนะข่อยสิถามแบบข่อยหัวก็น้อยๆก็มี <laughs> บ่หลายต้นดอก
อันดอกมันคันออกซ้ำนี่มันบ่ทนเป็ดถิ่นเป็นเข่งของในแต่ละต้นนี่คันออกนี่ คันออกแนวนี่
โอ้ แม่นแม่นแม่น
อันที่หาต้นก็ได้หลายแล้ว
โอ้ยมันซ้ำนี่ก็ ซ้ำนี่มันก็จะได้เป็ดทิ่มพุ่นละ
เนี่ยมันคันมันจับเฮามันไอ้นี่มันเพิ่งได้นับหนึ่งคนนี้นี่
อืม
ใน10เขาก็ได้นับหนึ่ง
คันเป็นเบิดทุกต้นนี่สิ
ต้องไปรุ่นดอกว่าดอกบานแล้วติดผลบ่ติดแล้วนั่นสิอยู่บ่อีกเลยมันต้อง
โอ้
ท่อสองกับปั่นจังเอิ้นว่าผ่าน
อ๋อ
แต่ก็ยังบ่ทันผ่านลมนี่เด้
อืม
เกิดลมแห้งก็ร่วงอีกเด้
โอ้แบบนั้นอีก มันหลายแบบอยู่เด้นะสิได้เนาะ
ห้อย แต่อันนี้ได้ทุกต้น
ก็ยังว่าข่อยว่าเก่งนี่แล้วเพราะว่า
ได้อันนี้ได้ทุกต้นได้อันนี้ก็
ไอ้พวกเขาเฮ็ดอยู่บ้าน6 ปีแล้วท่านได้กินไว้กับมีเนี่ยนะ
เอาข้างหอยไว้ทุกต้นเด้ นี่ต้นใหญ่แถวๆนี่บ่คันได้กินอยู่กินเทียต้นแล้วก็หมาก10หมากนึงนี่มันเป็นหยังข่อยว่า
โอ้ มัน
มันบ่อยากออก
สมบูรณ์ปานนี้มันก็สิออกด้วยต่อไป
มันบ่ท่านนี่แหล้วมันแทนทีมันสิออกแทน
พร้อมเขาติ
ลูกออกมาออกน้ำแหลมจังซี่มันเดี๋ยวบ่เป็นตาดีใจ
คือมันงามโพดบ่เมื่อท่านออก
แต่ว่าข่อยงดน้ำ
มันอัว ธรรมดาแค่แกนเนี่ยเขาก็ออกเรื่องคนเข้ามา
น้ำแค่แก่นั่นน่ะมันอยากออก
เออแม่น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 
แต่ว่ามันออกมันก็บ่ดีคือตัว
เออเออแม่นอยู่หรอวะ
มันสมบูรณ์ดอก
ออกกับสมบูรณ์ท่อต้นอัวดอก
จ้าระดับน้ำพุ่น ระบบน้ำ
โอ้งามยัง ดิน ภูเขาไฟ
โอ้ยยามมันเป็นหน่วย
เสิงสางโคราชมีคือกันเว้ย
อยู่นั่นน่ะต้น
ดินแดง
คนมาเบิ่งนั่นเขาแต่
พอสิมาอีกดอกแค่นั้นยามเป็นหน่วย
คนมาเบิ่งแต่
ดินขาวทั้ง
ไปเห็นมองแล้วข่อยสิมาเบิ่ง
หมากหน่วยมันน้ำเป็นหน่วยมันซ่อนสี่หน่วยนั่นสี่หน่วย ที่เอาแต่เป็นหน่วย
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยดิน เพิ่นเป็นดินภูเขาไฟคือกันกับศรีสะเกษเลย
พอเห็นหน่วยนะจะได้หน่วยงาม
มันจะเป็นดินแดง
สิมาเบิ่งอยู่ยามมัน
ติดไม้ติดมือแดงครึ่งเลย
นับ อันมันสุกนั่นนับจากนี้ไปตั้ง5 เดือน
อ๋อ
โดนได้ทุเรียนว่ามันหน่อยๆเด้
หมูตัวนี้เนาะ
ใช้เวลานะ
โหโดนกระซ้ำมันเหลือราคาแพงปัน โอ้ระบบน้ำเพิ่นก็ดี
เพื่อสิดอกบานก็เป็นเดือนบาทนี้จากดอกบานไปหา สุกกัน4 เดือน มันไปนี่เบิ่งบ่ได้ทั่วถึงมันก็ตายไปนำแน่ได้สาบไปนำแน่นี่ว่า50ก็บ่เต็ม
อัน เขาฉีดยาเอายาดูดซึมหรือยาอหย่างไอ้ขาแมลง
ถามเรื่องเรียกแต่สิจังหวะแล้วแต่หาได้
โอ้มีหยังก็ฉีดได้เลย
นี่ก็สีได้เพราะแต่ว่ามันยามันเลี้ยง
โอ้มันแมงไม่กินเขาค่อยฉีดเนาะ
อันนั้นต้นคือว่าบ่ให้กบเหงาคือกบอยู่ต้น
อันลูกเคยมันบ่จัก แต่ปลูกไม้นั่งกบตบข่อยไปลื้อออกดูข่อยไป
โอ้ โอ้
ปลูกไม้หั่น
ทุเรียนนี่มันปลูกแบบ
อย่าไปคุ้มคักปานนั้นข่อยว่าซั่น
เออ
เงามันนี่บ่ต้องไปคุ้มนะเอาออกแล้วคุ้มอยู่ข้าง
อืม
โอ้คุ้มบ่ได้ที
ให้เปิดมองหันไว้แล้วเปิดไปเองสินะ
โอ้
อืม
บ่ต้องคุ้มนี่ลูกเคยมาเฮ็ดมันบ่จัก
เด็กน้อยมันบ่ฮู้จักเนาะ
เออ
มันนึกว่าปลูกบักมี่มั้ง
เออ
<laughs> โอ้ต้องออกแบบนี้เนาะ
นี่ ไปเฮ็ดไปจังซี่คันข่อยออก คือปกรอบนอกบ่
เห็นนี่ เอาไอ้ของข่อยต้นนั้นต้นสิตายนี่เจ้าบอกข่อยมันฟื้นอะไรล่ะ
คือของคุ้มเงา บ่
ข่อยถมแบบนี้แต่มันเหลียงเออ วันนี้ฟื้นแล้วใหญ่แล้ว
นั่นต้นนั่นก็คุ้มไว้นั่นต้นนั่นก็คุ้ม
ต้นน้อยล่ะมันคุ้มเบิดเลย 3-4 ต้นของข่อยต้นสาม
โอ้ยเฮาบ่เบิ่งบ่ได้เด้
กันมันคุ้มเพราะว่าให้เขาออกก็ฟังคุ้มจนกำเงาเงาว่าซั่นดอก
โอ้ยงามของเพิ่นสะอ่อน
เฮ้ยออกบ่เงามันว่าซั่นดอก
ก็ยังก็บ่เผยคือเก่า
พี่น้องเอ้ยพายางเบิ่ง
ผู้ใดเฮ็ดก็บ่คือเจ้าของมัน
สะอ่อนบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยของเพิ่น ของไอ้ญาติพี่น้องกันนี่ละ ให้เพิ่นมันเป็นดินแดง ข้ามเขยกันนี่ละ <laughs> ปลูกไม้ก็มี แต่นี่ปลูก ได้หน่วยแล้ว ปีนี้เพิ่นลาดสารว่า นี่ช่วงนี้ก็เดือน วันนี้วันที่8 ธันวาเนาะมื้อนี้เนาะ นี่8 ธันวา กำลังสีออกมีดอกแน่8 ธันวาเหลือสิพาพี่น้องมาเบิ่งไม้ที่หลัง กล้วยก็มีปลูกเต็มอยู่พุ่น บ่ได้มาเบิ่งครับเพิ่นจักเที่ย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมันสิยาวเกินไปแล้ว สวัสดีครับ